สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเก๋ก็ได้มีความยินดีที่จะได้มาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ เป็นรถสุดพิเศษในรุ่นนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Everest 10 นะครับเอ้ยโทษที่เป็น Everest Titanium นะครับผมแหมจริงๆนะครับ จะดูภายนอกหรือภายในเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้สังเกตนะครับผม Everest เนี่ยครับมันจะมีทั้ง Everest 10 นะครับผม Everest Sport นะครับผมแล้วก็ Titanium Titanium 4x2 4x4 นะครับผมมีทั้งเจ้าตัว Wildtrak นะครับ พี่ใหญ่เขาคือเจ้าแพททินัมนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้นะครับเป็นไทเทเนียม 4x2 ไทเทเนียม 4x2 ดีนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับผมมาพร้อมแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 เลยนะครับผมแรงสุดในท้องถนนแล้วนะครับ ด้วยราคาของเขาเนี่ยครับ1,700,000นะครับผมตัวนี้คือตอบโจทย์สุดแล้วนะครับมี moonroof มาให้นะผมมีซันรูฟมาพร้อมนะครับผมลูกค้าขอแบบแต่งแบบสีขาวตัดดำให้พี่ได้ไหมครับน้องเก๋น้องเก๋ก็ไม่เคยปฏิเสธลูกค้าอยู่แล้วครับลูกค้าขออะไรเนี่ยครับน้องเก๋จัดให้แบบนี้เลยนะครับผม มาดูว่าชุดแต่งลูกค้าที่เขา request มานะครับผมให้อะไรลูกค้าไปบ้างนะครับผม กระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าของ Victor นะครับ Victor ตัวนี้เป็นรุ่น Victor V2 นะครับผม Victor V2 เนี่ยครับ เขาวางหมากมาให้แล้วนะครับผมกระจังหน้าดูใหญ่อลังการนะครับผมนี่แบบนี้เลยครับผมมีตัวนี้เว้าเป็นกล้องหน้าให้นะครับผมนี่เขาทำมาให้เรียบร้อยนะครับผมมีช่องระบายอากาศได้ดีนะครับมีไฟมาให้3ดวงเป็นไฟสีส้มนะครับไฟตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับมีทั้งสีส้มแล้วก็สีขาว ตัวนี้นะครับลูกค้าขอเป็นสีส้มนะครับผม ตัวนี้ครับไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟเวลาเราเปิดรถเนี่ยครับสตาร์ทรถครั้งแรกหรือว่าเปิดบิดกุญแจเนี่ยครับไฟตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมมีไฟมาให้แบบนี้แล้วก็มีไฟ daytime แบบนี้นะครับ ไฟรุ่นนี้นะครับ เจ้าตัวไทเทเนียมเนี่ยครับจะเป็นไฟ LED นะครับผมมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ ชุดกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ชุดกระจังหน้าตัวนี้ครับนี่ก็จะมีตัวรองรับ aerodynamic แบบรับอากาศได้ดีระบายถ่ายเทได้ดีนะครับเซ็นเซอร์ก็มีนะครับผมชุดแต่งจะไม่ตัดจะไม่ครอบเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์พวกนี้เนี่ยครับสามารถตรวจจับการเดินของคนได้นะครับเพื่อที่จะหยุดรถอัตโนมัตินะครับผม ใต้ท้องเนี่ยครับลูกค้าขอเป็น request เป็นแบบดำเงานะครับผมก็จัดดำเงาให้นะครับผมปกติเลยนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบสีตัดกันนะครับก็จะเป็นสีเทาหม่นนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยครับก็สามารถเลือกสีได้นะครับมีทั้งสีม่วงสีส้มสีเขียวแล้วแต่เลยครับแต่ลูกค้าขอเป็นแบบกลืนๆดำตัดขาวนั่นเองผมก็เลยจัดแบบนี้ให้ลูกค้านะครับผม มาดูข้างๆกันครับเจ้าตัวนี้ครับ ในชุดแต่ง Victor V2 เนี่ยครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อเขาจะเป็นเอกลักษณ์แบบฟันเฟืองแบบนี้ครับ เอกลักษณ์ฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อมันจะไม่ใหญ่มากนะครับผมมันจะ โค้งรับกับ slope กับตัวล้อได้ดีนะครับผมสเปคยางของเขาหรือว่าล้อที่ลูกค้าต้องการ request จากผมนะครับ ตอนแรกผมก็คุยเรื่องแม็กเรื่องยางกับลูกค้าอยู่เป็นแบบครึ่งวันเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่า พี่ขอแบบ ขับแบบนุ่มนวลอยากได้ feel ของ Everest ที่พี่ทดลองขับ ผมก็แนะนำเป็นยางตัวนี้เลยครับ เป็นยางโตโยไทนะครับ เป็นยาง AT นะครับผม สเปคยางของเขาเนี่ยครับ ก็จะครอบกับ ล้อแม็กขอบ 20 นะครับผม สเปคยางมันอยู่ที่ 275 นะครับ R55 นะครับผม แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 เนี่ยครับ ก็ใส่มาแล้วมันจะดูเต็มซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ยางรุ่นนี้นะครับ วิ่งลุยได้หลายแบบนะครับผม วิ่งเงียบนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ผมก็แนะนำให้ลูกค้าใส่แบบนี้ดีกว่า ตอนแรกลูกค้าก็ขอเป็นยางเดิมเนี่ยยางเดิมก็มีข้อดีของเขาอยู่นะครับ ยางเดิมของเขาเนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผม ยางตัวนี้ก็คือเป็นยางสมรรถนะสูง รีดน้ำได้ดีนะครับ แต่ลูกค้าขอเป็นแบบยางสวยแล้วก็สมรรถนะเท่ากัน ผมก็จัดแบบนี้ให้เลยนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ด้านข้างแบบนี้ผมก็ทำเป็นครอบ เจ้าตัวไทเทเนียมเนี่ยครับ มันจะเป็นตัดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้หมดเลยนะครับ เอกลักษณ์ของไทเทเนียมจะเป็นตัดสีโครเมียมนะครับ ผมก็ทำเป็นครอบดำให้ลูกค้านี่นะครับ ครอบดำสวยงามมาก แล้วก็ wrap หลังคาดำตัวนี้ปกติจะเป็นสีโครเมียมสีเทานะครับ ผมก็ทำเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับเบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีสีดำมาครอบให้นะครับผมสีดำครอบเข้าไปก็คือแบบสวยงามตัดกันได้ดีนะครับผม พอใส่สีดำตัดสีดำทุกอย่างครับ ขาวดำเนี่ยครับ เราก็จะเห็นพี่หมีนะครับ พี่หมีในท้องถนนของเราเนี่ยจะเป็นพี่หมีแบบขาวดำดุๆเลยนะครับ บั้นท้ายของเขาเนี่ยครับจะเป็นไฟท้าย signature นะครับ เอกลักษณ์ของ Ford ตัวนี้นะครับ เป็นอะคริลิกครอบอะคริลิกครอบตัวหนังสือ Everest นะครับผมตัวนี้นะครับมีกล้องมองหลังให้ มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับผม ท้ายนะครับท่อเขาเนี่ยครับเป็นทรงข้าวหลามตัดนี่แบบนี้เลยครับทรงข้าวหลามตัดสวยงามนะครับผมมันจะรับกับบั้นท้ายที่ใหญ่แล้วก็ดูสวยงามจริงๆครับ รุ่นนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนี่ฝาท้ายไฟฟ้า เบาะแถว 3 ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ารถเขาเนี่ยครับเป็นรถยอดนิยมจริงๆนะครับผมเอเวอเรสต์ในท้องถนนครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถ ไม่อยากบอกเลยครับว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่น้อยมากนะครับรถแบบนี้นะครับใช้เงินออกรถ 200,000 บาท ได้ชุดแต่งแบบนี้200,000 บาท แต่ได้ชุดแต่งแบบนี้ครับทักหาเก๋นะครับผม เบอร์โทรครับ 0954494533 ก็ EP นี้ครับมีความยินดีอย่างยิ่งครับ ลูกค้าใจดีมาก ผมก็พร้อมที่จะให้ลูกค้าแบบสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในรุ่นไทเทเนียม 4x2 นะครับ ใช้เงิน 200,000 ได้ชุดแต่งแบบนี้ทักหาผมนะครับ 54494533 มาหาผมได้ที่ครับ Ford RMA พระราม 5 ผมมีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Raptor 3.0 นะครับผม Everest Sport นะครับผม แล้วก็มีกระบะสปอร์ตแล้วก็ XLS มีให้ทดลองขับเยอะมากนะครับผม แล้วก็มาดูข้อเสนอสุดพิเศษ หรือจะทักเข้ามาหาผมในไลน์นี้ก็ได้นะครับ หรือจะ Subscribe แล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ ผมรออยู่ครับ ยินดีให้บริการนะครับ เอาไว้ EP หน้าเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ